สวัสดีครับเช้าวันที่ 8 เมษายน ปี 2515 นะครับ ใกล้ปีใหม่ไทยก็ไปทุกวันแล้วนะครับ เราก็มาดูวันนี้จะแตกเตียงนะครับ วันนี้ก็เตียงก็จะมีผ้าห่มนะครับ แล้วก็มีฟูก สวยงามทีเดียวแล้วก็มีหมอนนะครับ สวยงามพร้อมให้ใช้งานนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ไปเช็คข่าวขานบ้านเมืองกันตามเช่นเคยนะครับ มีตู้ sideboard ข้างหัวเตียงด้วย ก็วันนี้มีอะไรบ้างสำหรับ Bangkok Biz ข่าวใหญ่ ก็จะมีศึกชิงผู้ว่า 65 เที่ยวสงกรานต์เล่น skimboard จำลองกลางกรุง VAT 7% คืออะไร 700,000 เสียงวัยรุ่น เมื่อปริญญาไม่จำเป็นสำหรับอาชีพดิจิทัล เงินเฟ้อเศรษฐกิจฟุบยุบสภาดีไหมสมหมายภาษี อันนี้ เงินเฟ้อเศรษฐกิจฟุบนะครับ อันนี้น่าสนใจอะไร อาบิโกะโมโตเอะผู้เขียนนินจาฮาโตริเพื่อนผู้วิเศษแบบโดเรมอน นะครับ อันนี้ใครมี นินจาฮาโตริเป็น NFT ก็ เตรียมนะครับ เพราะว่าท่านอาจารย์ผู้เขียนท่าน ล่วงลับไปแล้ว แต่ว่ามันทำให้ น่าจะมีสินค้า NFT เกิดมาครับ โอเค เรามาดูเตียงตัวนี้กันนะครับ เราก็ดู polygon ก่อนนะครับ กด 7 เดี๋ยวว่างๆวันหลังผมจะมาเขียนสอนวิธีการเขียนทำ จับตุ่มนะครับใน 3D Max ก็ 757,035 polygon นะครับ 432,199 Vertex นะครับ ก็ไม่หนักแล้วก็ไม่เบา แต่เตียงสวยมากนะครับ เราลองดูตัวนี้นะครับ ก็ มีผ้าห่มสวยงามทีเดียว นะครับ แล้วก็ โอเค เรามาสร้างฉากกันก่อนอื่นเราดูก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้เป็น V-Ray เช็ค Material ก่อนกด M บนคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะโหลด Material ขึ้นมา เป็น V-Ray นะครับ Material ที่ทำไว้ เพราะฉะนั้นเราก็เปิด Render Setup นะครับ โหลด V-Ray Setup ขึ้นมา เพื่อเช็คการ render ว่าหนักไหมนะครับ ก็ทำเป็นประจำทุกๆวันทำเพราะโมเดลส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็น V-Ray เพราะ V-Ray อยู่มาหลายสิบปีนะครับ ส่วน Corona ก็ไม่กี่ปีนี้ 3D SketchUp ก็ไม่เพิ่งไม่กี่ปีนี้เองนะครับ Revit นี่ก็ยิ่งก็ไม่นานนี้เองกันสร้างฉากขึ้นมานะครับ ใส่ Edit Poly นะครับ Vertex วันนี้เร็วหน่อยนะครับ โอเค Chamfer ขอบฉาก เพื่อให้ได้ backdrop ที่สวยงาม เพิ่มระยะกด Ctrl ไว้นะครับ ตัวเลขจะวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็ใส่ seg สัก32 โอเค แล้วก็ กด M man ผู้ชายขึ้นมานะครับ อันนี้ก็มี material ผม reset ทิ้งนะครับ โมเดลจะได้เบา ดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ description ด้านล่างเช่นเคยนะครับ ก็เอาไปประกอบฉากเขียนแบบออกแบบบ้านได้เลยแล้วก็ผมเอาคอนกรีตจาก library ใส่เข้าไปเลยในโดยตรง นะครับ แล้วก็ อย่าลืมว่าเวลาเราใส่วัสดุอะไรเข้าไปเนี่ยก็ควรจะ ใส่ตัว Control Material ด้วย UV W Map Wrap และ Box นะครับ Pattern grid line มันบังตาก็ เราก็ปิด grid ไปนะครับลักษณะนี้ Shift F นะครับ ก็สวยงามตามแบบของ V-Ray นะครับ Material ก็สวย แล้วก็ตัวโมเดลก็สวยงามมาก ดาวน์โหลดไปใช้งานกันได้เลยนะครับ โมเดลก็ไปเวลาเขียนแบบบ้านออกแบบบ้านอะไรกันส่วนเรื่อง Metaverse ที่เพื่อนๆถามมาเยอะ แล้วก็เรื่อง Unreal Engine คอร์สที่เปิดสอนยังไงก็แอดไลน์ ID เข้ามาเพื่อสอบถามกันได้นะครับ มี Line ID ได้ลิงก์ description ต่อจากตัวดาวน์โหลดนะครับ ใครสนใจทำ Metaverse หรือทำเป็น VR Architect 360 องศานะครับ 360 หรือจะต้องการทำแบบสถาปัตย์แบบ Unreal Engine หรือว่าเป็นสถาปัตย์ VR ที่มี Interactive ได้ก็แอดไลน์ ID ข้างล่างเช่นกันเพื่อคุยสอบถามกัน โอเค เรามาดูตรงนี้เดี๋ยวสร้างมุมกล้องนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็ IPR ได้เลย นะครับ ก็ render ได้สวยงามตามแบบ V-Ray นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคเนื้อก็ต้องเนื้อ material แล้วก็ ตัวผ้าห่มนะครับ เป็นกำมะหยี่ด้วยนะครับ ก็ สวยงามพอดาวน์โหลดไปก็เหมาะกับบ้านพวก แนวสไตล์ยุโรปนิดนึง ซึ่งมี detail หน่อยนึงนะครับ ก็อันนี้ลองดูก่อน เพราะว่าโมเดลน่าจะโหลดนิดนึง สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่อง Metaverse นะครับ หรือว่าออกแบบบ้าน VR นะครับ ก็แอดไลน์ ID เข้าไปนะครับ แอดไลน์ ID ตามลิงก์นี้นะครับ ก็สามารถ พูดคุยกับผมสอบถามสามารถแบ่งปันและแชร์ความรู้เรื่อง Metaverse ให้ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถ ไปเปิดร้านค้าหรือทำธุรกรรมหรือว่าเล่นเกมตอนนี้ Metaverse ก็เป็นเรื่องที่ ยังใหม่สำหรับคนไทยนะครับ แต่ว่าก็เราก็ต้องเตรียมตัวกันไว้นะครับ ก็จริงๆแล้วก็สามารถนำโปรแกรม Unreal Engine ที่ผมสอนเขียนอยู่เนี่ยเอาโมเดลอัพขึ้นไปเพื่อแชร์เป็น VR หรือว่าส่งให้ลูกค้าโดยตรงก็ได้นะครับ ก็สามารถทำได้เลย โดยที่ลูกค้าไม่ต้อง render งานเลยเราทำเป็นคล้ายๆแอปพลิเคชันนะครับ เหมือนในเกม PUBG ให้ลูกค้าไปเดินเล่นเดินดูได้เลย ก็มีประโยชน์มากนะครับสำหรับงานทำเหนือไม่ต้องมารอ render ไม่ต้องมารอแก้งานให้ลูกค้าไปเลือกทำ option ทีเดียวจบงานแล้วพร้อมก่อสร้างเซ็นสัญญาเลยลูกค้าอยากได้ perspective อันไหนก็กด F9 นะครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ใน Unreal Engine และก็ Metaverse ก็จะเป็นตลาดที่เราสามารถเอาสินค้าของเราเอาไปขายได้ ลึกๆใน Metaverse คืออะไรอะไรยังไงสอบถามแอดไลน์กันมาได้นะครับ หรือจะโทรก็ได้นะครับ โอเค สำหรับตัวเตียงนี้ก็สวยงามตามแบบ V-Ray ดาวน์โหลดตามลิงก์ description ด้านล่างได้เลยครับ ก็แชร์และแบ่งปันกันเป็นประจำทุกเช้า สวัสดีสำหรับเช้าวันที่ 8 ใกล้วันปีใหม่แล้ว ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกคนนะครับ แล้วก็กดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่าง กดไลค์กดแชร์กันนิดนึง กดติดตามด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ